สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของครูโจ้นะครับ วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่ 18 นะครับพฤศจิกายน 2564 นะครับ เราจะมาเรียนกันในวิชาศิลปะวาดรูปนะครับ สิ่งที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับคือเรื่องภาพ 3 มิตินั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าภาพ 3 มิติเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับก็คือสมุดวาดรูปนะครับที่นักเรียนมารับนะครับไปตอน อะไรนะ ตอนที่เขาแจกอุปกรณ์การเรียนนะครับ แล้วก็ สมุดนะครับ สมุดวาดรูป สมุดนะครับ 1 สมุด 2 สิ่งที่ต้องเตรียมคือดินสอนะครับ ดินสอ นั่นเอง ต่อไปคืออะไรเอ่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ ยางลบนะครับ ยางลบนะครับที่นักเรียนต้องเตรียมนะครับ ยางลบ เพื่อเรา วาดรูปผิดนะครับ เราจะได้ลบได้นะครับ และวันนี้สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้บรรทัดนะครับ เพราะว่าวันนี้มีการตีช่องด้วยนะครับ ตีช่องเราต้องตีให้มันเท่ากันนะครับ รูปภาพถึงจะออกมาสวยนะครับ ถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดนะครับ เรากะด้วยมือเรานะครับ เส้นมันก็จะออกมา ไม่ตรงนั่นเองนะครับ ภาพ3มิติวันนี้เราจะ เริ่มเรียนกันในแบบง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก็คือสมุดนั่นเอง สมุดวาดรูปนะครับ ใครไม่มีก็หาซื้อนะครับ ส่วนดินสอนะครับ ดินสอครูโจ้ขอแบบเข้มๆเลยนะ ดินสอแบบเข้มๆ 2B ก็ได้นะครับ AA ก็ได้ EE ก็ได้นะครับผม นะครับ ยางลบ แล้วก็ไม้บรรทัดนั่นเองนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมวันนี้นะจ๊ะ ขอลบก่อนนะ เรามาดูกันว่าวันนี้ครูโจ้จะให้ทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับ ง่ายๆ พื้นฐานการวาดรูป3มิติเลย นะครับ เป็นขั้นพื้นฐาน ถ้านักเรียนดูคลิปครูโจ้จบ นักเรียนสามารถทำได้เลยนะครับผมทำได้เลย ปึ๊กตึ๊กลบไม่ออก ลบไม่ออก โอเค เรามาดูกันขั้นตอนที่1นะครับ ครูโจ้จะให้นักเรียนตีช่องไปแบบนี้ นะครับ มีไหนเอ่ย ตีช่องแบบนี้นะลูก ข้างบนนะครับ ข้างบนนะครับ 5 ช่อง 1 นะครับ 2 3 4 5 นะครับ ตีทั้งหมด 5 ช่องนะครับ ส่วนแนวตั้งเราก็ตี 5 ช่องเหมือนกัน 2 3 4 แล้วก็ 5 แบบนี้นะครับ ให้นักเรียนตีช่องเนี่ย ให้มันเนี่ย แต่ละช่องเนี่ย มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะลูก ตรงนี้นะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย 1ช่องเนี่ย ให้มันมีด้านที่เท่ากันทุกด้านนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวครูโจ้ขอลบก่อนนะครับ ถ้าไม่ลบเดี๋ยวมันจะไปโผล่หน้าอื่นนั่นเองนะจ๊ะ ลบแล้ว ถ้านักเรียนตีแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องทำเลยก็คือ ตีตารางแบบนี้นะครับ เมื่อนักเรียนตีขั้นที่1เสร็จแล้วใช่ไหม นักเรียนต้องมาตีทะแยงมุมแบบนี้นะครับ ตีทะแยงมุมให้มีมุมที่เท่ากันนะครับ ให้มีมุมที่เท่ากันนะ เดี๋ยวก็ขอปากกานี่นะครับ มุมนี้จากมุมนี้โยงมามุมนี้นะครับ ตีเป็นกากบาทแบบนี้ ตีไปครบทุกช่องเลยนะครับ ตีแบบนี้นะ ใน1ช่องเนี่ยมันจะมี4ใน1สี่เหลี่ยมเนี่ยจะมีอยู่4ช่อง คือช่องหมายที่1หมายเลข2หมายเลข3และก็หมายเลข4นั่นเองนะครับ ในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็น4ช่องเท่าๆกันนะครับ ก็คือหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3นะ หมายเลข4อันนี้ก็คือตัวอย่างในแต่ละช่องนะครับ ในตัวอย่างในแต่ละช่องนะ โอเค ถ้า เข้าใจแล้วนะครับ เราจะไปกันต่อนะครับ วันนี้งานไม่ยากลูก งานไม่ยาก ถ้านักเรียนเข้าใจและค่อยๆทำไปตามพร้อมกับครูโจ้นะ รับรองนักเรียนวาดรูปออกมาสวยแน่นอนวันนี้ นะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่หน่อยนะครับสำหรับนักเรียนเนาะ เรื่อง ตีช่องแบบนี้เสร็จนะครับ เราไปดูกันต่อเลย นะจ๊ะ ไปดูกันต่อ ต่อไปเรามาดูหลักการวาดภาพ3มิติเนี่ย นักเรียนต้องรู้อะไรบ้าง นักเรียนต้องรู้จักเรื่องแสงเงานะครับ รู้จักเรื่องน้ำหนักและความเข้มของแสงนั่นเองนะครับ ครูโจ้ให้หมายเลข1ถ้านักเรียนเห็นหมายเลข1ที่ไหนนะแสดงว่านักเรียนต้องระบายเป็นสีอะไร สีดำเลย หมายเลข1อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าหมายเลข1หมายความว่าให้นักเรียนใช้ดินสอเนี่ยแรงเงาให้เป็นสีดำหรือว่าเข้มที่สุดเท่าที่จะเข้มได้นะครับ ส่วนหมายเลข2นะครับ ถ้านักเรียนเห็นหมายเลข2ครับ นักเรียนก็ ให้ใช้ดินสอแรงเงาให้เป็นสีเทานะครับ สีเทาแบบเข้มๆมาลูกแต่ว่าไม่ต้องดำเท่ากับหมายเลข1นะครับ หรือให้จางกว่าหมายเลข1นั่นเองนะครับส่วนถ้านักเรียนเห็นหมายเลข3นะครับหมายเลข3เนี่ยครูโจ้จะให้นักเรียนใช้ดินสอแรงเงาเป็นสีเทาอ่อนนะครับหรือให้มันจางกว่าหมายเลข2นั่นเอง ส่วนหมายเลข4นะครับหมายเลข4เนี่ยนักเรียนไม่ต้องแรงเงาไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยเพราะว่ามันจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนักเรียนยังงงนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนักเรียนจะได้เข้าใจว่าหมายเลข1หมายเลข2เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ทำไมครูโจ้สอนงงจังเลย นะครับเราไปดูว่าหมายเลข1เลข2มันจะไปอยู่ตรงไหนเอ่ย นะจ๊ะ เดี๋ยวครูโจ้ขอลบก่อนเดี๋ยวมันถ้ามันลบเนี่ยมันจะไปเด้งหน้าอื่น เดี๋ยวนักเรียนจะงงอะไรสีแดงเต็มเลยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับครูโจ้บอกแล้วว่าถ้านักเรียนเห็นหมายเลข1นะครับคือนักเรียนต้องอะไรหมายเลข1คือแรงเงาให้เป็นสีดำที่สุดหมายเลข1นี่เราต้อง ระบายเป็นสีดำเลย ดำแบบเข้มๆเลยนะ หมายเลข2คือสีอะไร สีเทา สีเทาแต่ว่าเทาเข้มนิดนึงนะครับไม่ต้องดำเท่าหมายเลข1แต่ว่าขอเป็นสีเทาแต่เป็นเทาเข้มๆหมายเลข3คืออะไรหมายเลข3คือเทาอ่อนนะครับ หรือให้มันจางกว่าหมายเลข2นั่นเอง เทาอ่อนนะครับเทาอ่อน หมายเลข4คืออะไรสีขาว สีขาว นะคือแบบ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยมันเป็นสีขาวของมันนั่นแหละนะครับหมายเลข1เป็นสีอะไรสีดำหมายเลข2เป็นสีเทาเข้มหมายเลข3เป็นสีเทาอ่อนนะครับถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับ จากที่นักเรียนตีตารางมาแล้วนะครับ จากที่นักเรียนตีตารางมาแล้ว เรามาดูว่า หมายเลข1เนี่ยเราต้องทำสีอะไรแน่ใคร อันนี้ก็คือหมายเลข1ก็อันนี้ก็นักเรียนก็ลงไปเลยสีดำสีดำอันนี้ก็ดำเหมือนกัน หมายเลข1เนี่ยดำหมดเลยนะครับ ดูตามครูโจ้นะถ้าหมายเลข1เนี่ยครูโจ้ขีดเนี่ยคือสีดำ นะครับสีดำหมดเลย สีดำสีดำหมายเลข1คือสีดำ สีดำหรือระบายดินสอเนี่ยให้เข้มๆไปเลยนะครับ นี่ระบายสีดำให้เข้มๆไปเลย นะจ๊ะ เนี่ย หมายเลข1เนี่ยคือสีดำครูโจ้เปลี่ยนปากกาก่อนครูโจ้ขอเปลี่ยนปากกาก่อน ปากกา เราเปลี่ยนได้ไหมเอ่ย ส่วนหมายเลข2สีปากกาเปลี่ยนยังไงนะ สีปากกา สีเขียว หมายเลข2นี่คือสีเทาเข้มนั่นเองถ้านักเรียนเห็นหมายเลข2ก็เท่ากับสีเทาเข้มนะครับ เทาเข้มนั่นเองนะจ๊ะ เนี่ยสีเขียวที่ครูโจ้ขีดเนี่ยนะคือสีเทาเข้ม นะครับสีเทาเข้ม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 ระบายอย่าพยายามอย่าให้มันออกกรอบนะลูกอย่าพยายามอย่าให้มันออกกรอบสีเขียวคือสีเทาเข้มนั่นเองนะครับ สีเทาเข้ม นะครับส่วน ต่อไปหมายเลข3คือสีอะไรเอ่ย หมายเลข3คือ สีเทาอ่อนนั่นเองนะครับถ้านักเรียนเห็นหมายเลข3ที่ครูโจ้ขีดไว้นี่นะ นักเรียนไม่ต้องเขียน1 2 3เหมือนครูโจ้นะครับ หมายเลข3นี่คือสีเทาอ่อนนักเรียนก็ระบายลงไปเลยใช้ดินสอนะครับไม่ได้ใช้สีนะลูกใช้ดินสอนะครับเราจะเรียนเรื่องการแรงเงาและก็รูปภาพ3มิติเนาะ หมายเลข3คือสีเทาอ่อนนะครับนักเรียนไม่ต้องเขียน1 2 3เหมือนครูโจ้นะ ครูโจ้คือบอกให้นักเรียนรู้ว่าหมายเลข3ช่องเนี้ยนักเรียนเนี่ยต้องทาสีอะไรนะครับอันนี้คือสีเทาอ่อนนะครับสีเทาแบบอ่อนๆ นะครับส่วนสุดท้ายหมายเลข4คือสีอะไร หมายเลข4คือ สีขาวไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับสีขาวนักเรียนไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยปล่อยให้มันไว้อย่างนั้นแหละนะครับหมายเลข4ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แต่พยายามอย่าให้หมายเลข2กับหมายเลข3เนี่ยไปมันระบายเกินมาหมายเลข4นะลูกเนี่ยหมายเลข4สีเหลืองเนี่ยนะไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะจ๊ะ หมายเลข4นี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเห็นไหมครูโจ้กากบาทไว้ให้ นะครับ หมายเลข4ไม่ต้องไปยุ่งกับมันปล่อยให้มันเป็นสีขาวๆแบบให้มันสะอาดสะอาดอะลูก นะครับ หมายเลข4ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ ถ้านักเรียนทำผลงานเสร็จแล้วนักเรียนรูปภาพของนักเรียนจะเป็นแบบไหนใช่ไหม เราไปดูว่าถ้านักเรียนทำถูกต้องนะครับภาพผลงานนักเรียนจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้านักเรียนเนี่ยทำถูกต้องนะครับภาพผลงานของนักเรียนเนี่ยจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือหมายเลข1ใช่ไหมอันนี้คือเทาเข้มก็คือหมายเลข2เทาอ่อนคือหมายเลข3สีขาวคือหมายเลข 4นะครับมาดูฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับสีดำที่สุดก็คือหมายเลข1นั่นเอง สีเทาเข้มก็คือหมายเลข2นะครับ เทาอ่อนก็เป็นหมายเลข3สีขาวสุดก็หมายเลข4นั่นเองนะครับ มันจะเป็นรูปภาพ3มิติออกมาแบบนี้นะ มันจะทำให้เรารู้ว่าภาพมันนูนขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ มันจะมีมิติภาพมันจะมีมิติขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ห้องให้เรียบร้อยก่อนส่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโจ้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี ครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ